สำหรับการเรียนรู้ยุคใหม่ สร้างไทยให้เข้มแข็ง เพราะ PISA คือความพร้อมในยุคที่การเรียนรู้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียน การเชื่อมโยงความรู้ให้เป็นองค์รวมจึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาทักษะสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ แนวคิด Connect the dots, build up the long-lasting knowledge หรือเชื่อมโยงจุดความรู้ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ยั่งยืน ไม่ใช่เพียงคำขวัญ แต่เป็นแนวทางสำคัญที่จะช่วยยกระดับการศึกษาไทย โดยเฉพาะในบริบทของการเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินระดับนานาชาติ อย่าง PISA Program for International Student การเรียนรู้ที่เชื่อมโยงคือการเรียนรู้ที่มีความหมาย การเรียนรู้ที่ดี ไม่ใช่แค่การจดจำเนื้อหา แต่เป็นการเข้าใจและประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตจริง การเชื่อมโยงความรู้จากวิชาต่างๆ เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่าน ช่วยให้ผู้เรียนสามารถมองเห็นความสัมพันธ์ของความรู้ในหลายมิติ และทำให้พวกเขาเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น การใช้กราฟหรือข้อมูลทางสถิติ เพื่อวิเคราะห์ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ หรือการอ่านบทความเพื่อค้นหาแนวทางแก้ปัญหาทางสังคม สร้างไทยให้เข้มแข็ง เริ่มต้นที่รากฐานการศึกษา ผลการประเมิน PISA ของประเทศไทยในอดีตชี้ให้เห็นว่า เรามีจุดอ่อนในด้านความเข้าใจเชิงลึก และการคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 การพัฒนาทักษะเหล่านี้ไม่ได้เริ่มจากการเพิ่มเนื้อหาหรือชั่วโมงเรียน แต่คือการเปลี่ยนวิธีการสอน ให้เด็กสามารถเชื่อมโยงความรู้ที่เรียนมา และสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืนได้โดยตัวเอง การส่งเสริมแนวทางนี้ในระดับประเทศจะช่วยให้เยาวชนไทยมีศักยภาพในการแข่งขันกับเยาวชนทั่วโลก และยังสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการแก้ปัญหา เชื่อมโยงข้อมูลและปรับตัวได้ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว PISA คือความพร้อมสำหรับอนาคตการประเมินPISA ไม่ใช่แค่การทดสอบ แต่คือกระจกสะท้อนศักยภาพการศึกษาของแต่ละประเทศ การที่นักเรียนไทยพร้อมสำหรับPISAหมายถึงการที่พวกเขาพร้อมสำหรับโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องการทักษะที่หลากหลาย ทั้งการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหา และการเชื่อมโยงความรู้ข้ามศาสตร์ การเตรียมความพร้อมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนน แต่คือการสร้างเยาวชนที่มีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักเชื่อมโยงข้อมูลจากหลากหลายแหล่ง และสามารถใช้ความรู้ที่เรียนมาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม การเรียนรู้ยุคใหม่ สร้างไทยให้เข้มแข็งสำหรับประเทศไทย การเชื่อมโยงความรู้เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้การศึกษาก้าวหน้า เราจำเป็นต้องสร้างระบบการเรียนรู้ที่ไม่แยกส่วน แต่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมองเห็นภาพรวม และสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง การเรียนรู้แบบนี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มคะแนนPISA แต่ยังสร้างคนไทยที่พร้อมแข่งขันในระดับโลก การเรียนรู้ที่ดีไม่ได้อยู่ที่การจดจำ แต่คือการเข้าใจเชื่อมโยงและสร้างสรรค์ นี่คือหนทางสู่การศึกษาไทยที่เข้มแข็งและสร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคต เพราะ PISA คือความพร้อมและการเชื่อมโยงความรู้คืออนาคตของเรา